อ่ะ บริเวณนี้ใช่ไหมบี
ครับ
อ่าที่เวลาหมาของเรามานะครับ แล้วเขาชอบฉี่ เดี๋ยวลองฉี่กันในบริเวณนั้น ตอนนี้เรามาเตรียมก่อนเดี๋ยวจะปล่อยหมาเพราะบ้านผมปล่อยรอบเย็น เขาชอบมาฉี่แถวนี้ใช่ไหมอ่า ฉี่ก่อนเลย เนี่ย เอาละ ตอนนี้ฉี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองปล่อยหมาดูว่าแถวเนี้ยเขามาฉี่ไหม โอเคไหม
ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ อ่าดู ฉี่ไหม ไม่ฉี่เห็นไหม
ฉี่ครับไม่ฉี่ไม่เข้าใกล้เลยครับ
อ่าเข้าไปเข้าไป
เหมือน
ให้ไปใกล้ๆดูดิ
จริงมามันไม่เข้าใกล้เลยครับ
ไม่เข้าใกล้เลยป่ะ
ครับไม่เข้าใกล้
อ่าก็มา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  พา จูงมันมา
เดินเลี่ยง
เดินเลี่ยงเลยเห็นไหมครับโอ้โห
ครับเดินเลี่ยงหนีเลย
เขาเรียกว่าไร่ไร่ไม่ฉี่ โอเคไหมเอาไปอีกทีหนึ่ง เร็วหน่อย เดินเลี่ยงโอเค